อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้องตุ๊กติ๊กนะจ๊ะ ช่อง Arhoi Arhoi นี่ครับก็อยู่กับ อย่างนักอะ โคตรนักอะ กะเพราถาดครับหมู1 กิโล ไข่ออนเซน4ลูกผัก กรีนโอ๊กแตงกวาแครอทน้อยๆ มา ลำกันเลย แครอทครับ ไข่ออนเซนครับ อันนี้ก็ หมูนะครับ1 กิโล ไข่ออนเซน
Okay.
จากเซเว่น เข้ากันกึ๊บ ดูครับ ไข่แดงยั่วๆมาแล้วจ้า อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย กะเพราถาดทำเอง 1 กิโล คลิปหน้าอยากให้กินอะไรก็บอกได้นะครับ <coughs> มื้อแรกของผมเลยเนี่ย โคตรหิว จะหมดแล้ว ถ้าไปกินตามร้านมันก็น่าจะประมาณ 250 มา ไข่ออนเซ็นครับ <coughs> มา อร่อย แต่เยอะ จะหมดไหมหมด ไม่ไหวแล้วครับ กินหมดไปแค่โซนหน้าๆข้างๆ ตรงนี้แหละเต็มเลย <laughs> ไม่ไหวแล้ว ก็เก็บไปกินอีกทีครับ อันนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ